ใหม่ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรฟ้าทลายโจรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปาก ได้เวลามาตัดสินหาผู้ชนะของเราในวันนี้กันแล้วครับ ใครกันที่จะได้เป็นนักกินกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิมุมอร่อยของเราในวันนี้ จะเป็นคุณโบลิ่งเจ้าของฉายานักกินรอบโลก หรือจะเป็นคุณโยเจ้าของฉายาสายมุ่งเน้นกิน หรือจะเป็นคนสุดท้ายคุณเชฟ เจ้าของฉายา Fast and กินเรียบไปลุ้นพร้อม ๆ กันได้เลยครับ
แหม่ลุ้นกันจนเพลินใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมครับเหลืออีก5 นาทีสุดท้ายพี่พีท
อยากอัปเดต
จัดไป
เราไปที่พี่โยกัน
มาเลยมาเลย
พี่โยพี่โยพี่โย
โอ้โหเป็นไงพี่ยังไหวอีกไหมฮะ
เราไม่ต้องถามว่ายังไหวไหมคุยอะไรคุยเลยพี่
อะไรได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวขอกินคำนี้ก่อนนะครับ
โอเคจัดไปโชว์เลยโอ้โหดูดิ
เฮ้ย
เป็นไง
เขาไหวจริงสอง
ยำวุ้นเส้นทะเลเส้นยาวอายุยืนยาวสิริมงคลไง
ใช่
เป็นไง
ครับ
ได้อีกกี่จานพี่โย
จริงๆถ้าเวลาไม่หมดผมกินได้ถึงพรุ่งนี้เช้าครับ
โอ้โหเป็นไง
อ่ะงั้นไม่จับเวลา โอ้ยทำไมเสียงโล
ทำไมเราช็อตเร็วจังเลยอ่ะนะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
สู้ๆนะพี่นะ
ครับผม
สู้สุดท้ายแล้วไอ้ใครเขาตั้งใจกิน
จัดไปพี่
ไปคนต่อไปครับไปพี่โบลิ่งกัน
มาเลยนะฮะผู้นำทางกว่า 33 ปีในเส้นทางอาชีพเขาพี่โบลิ่งครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สบายมากครับ
โอ้โหเป็นไง
ผมจะถามคำเดียวกับสองครับ
ครับ
ถ้าเวลาไม่หมดพี่คิดว่าถึงไหนถึงกันครับ
หมดเถอะครับ
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะพี่โบลิ่งเอ้ย
นี่เป็นไง
อ้าว
ครับ
เอาใจช่วยนะพี่นะไปพี่เชฟกันไป
ครับผมมาพี่เชฟสุดหล่อนะฮะสูงยาวเข่าดี
มา
ไปลูกพี่จัดไป
พี่เชฟอย่ามือ
นี่มือสั่นๆนะพี่เชฟเป็นไง
ใช่
กำลังดีเลยครับ
นี่เป็นไง
กำลังดี
ครับผม
ผมถามนิดนึงพี่เชฟขิงช่วงท้ายพี่ขิงเลย
กลัวจะไปส่งพี่เขาที่โรงพยาบาล
นี่แต่แอบกินใจลึก
ๆแต่ว่าตัวเองก็เข้า admit พร้อมกันเลย
ใช่ห้องใกล้ๆกัน
พี่เชฟได้อีกกี่จาน
อีกสักสองครับผม
โอ้โหเป็นไง
ก็เอาใจช่วยเนาะ
นะฮะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันช่วงสุดท้าย
ใช่แล้ว5 นาทีสุดท้ายครับ
ฟาวครับฟาวกระโดด
เฮ้ยนี่เป็นไงเฮ้ยโอ้โหดู
กระโดด
ไอ้นี่มีแนะนำด้วยนะครับอ่ะโอเค5 นาทีสุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ใน The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับ
รู้สึกว่ามันใกล้แล้วครับใกล้ที่จะจุกแล้วครับ
คิดว่าน่าจะชนะครับเพราะว่าด้วยความอร่อยด้วยความสดของมะนาวความใหญ่ของปลาหมึก <laughs> เยอะ
ผมจะทำให้เขาดูครับว่าผมทานได้มากกว่าเขาอยู่แล้วครับ อย่างน้อย5ครับ 5 5 5
ลุ้นมาทั้งรายการแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับมาดูซิว่าในสัปดาห์นี้ใครจะเป็นแชมป์แล้วตอนนี้เราได้เวลาเขาดาว5วินาทีสุดท้ายแล้วครับพี่พีทครับผม
ไปฮะ
มา
5 4 3
5 4 3 2 1 หมดเวลา
2 1 หมดเวลาครับวางมือครับผม
เดี๋ยวเราให้ทีมงานจัดการเลยนะดีไหมพี่เพราะฉะนั้นทีมงานนับจาน
ครับผม นับจาน
ผมก็คิดว่าน่าจะกินได้ประมาณ 25 ชาม อย่าคิดว่าคนที่มีอายุแล้วจะอ่อนด้อยในเรื่องการกินนะครับ คุณอาจจะตามเขาไม่ทันก็ได้
น่าเอาแบบว่าถ่อมตัวนิดนึงสัก10พอก่อนครับนะฝากบอกไกด์อีก2คนนะครับให้ระวังตัวให้ดีนะครับผมจะกินแซงหน้าทั้ง2คนเลยครับ
อ่อนให้เขาก่อนนะอ่อนนะ15ครับอาจจะมีเพิ่มกว่านี้ครับผมชนะสบายครับผมเจอไกด์อาวุโสนี่เสร็จผมแน่ครับเหยาะแหย่แน่นอนครับผมจะ speed ให้ดูเลยครับ
เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับว่าพี่เชฟจะทำได้กี่จานแต่อันดับแรกถามก่อนพี่เชฟครับมาแข่งวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อดีใจครับที่ได้มาแข่งรายการนี้
นี่
ครับผมก็
ฟังแล้วก็ปลื้มใจ
ใช่เจอพี่ของด้วยพี่พีทด้วยครับ
โอ้โหขอบคุณครับพี่เชฟ
ไอดอลผมเลยครับผมก็
ขอบคุณครับผม
ต้องมาตามครับ
สุดยอดนี่เป็นไง
ต้องมาตามดีใจนะเราได้ยินแบบนี้แล้วก็แบบชื่นใจมีความสุข
ใช่ครับดีใจ
ครับผม
แต่ถามถึงอุปสรรคดีกว่าพี่เกมไหนครับที่รู้สึกว่าโหโจทย์เซอร์ไพรส์ไหนเป็นอุปสรรคสำหรับพี่เหลือเกิน
ตีกอล์ฟ
อ๋อเหรอ
ปวดหลังนิดนึง
อ๋อ
อาการ
ขึ้นเกิดอาการ
คุ้น
ใกล้แล้วครับ
เอาตรงๆนะถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกไอ้ที่เดินเขาเดินตามไปถามนู่นนี่นั่น
ๆฮะ เพราะมันอาจจะง่ายสำหรับเขาไงว่ามาคุเทศเขาต้องจำ
ครับ
อ๋อแต่ตีกอล์ฟมันอาจจะไม่ใช่หน้าที่เขา
รายละเอียดนี้ไงพี่
ครับ
เรามาลุ้นกันดีกว่า
ฮะ จัดไปครับผม
มาฮะมา
มาแล้วผลงานวันนี้ของพี่เชฟนะครับจะทำได้ทั้งหมดกี่จานครับมา
ไปครับผม
เหมือนกับแข่งกับคนชราครับ
อ้าวเป็นไงฮะ
กลัวไปนั่งที่โต๊ะแล้วเป็นลม
โอ้ยมา
อ่อนให้เขาก่อนนะอ่อนนะ15ครับอาจจะมีเพิ่มกว่านี้ครับผม
พอแล้ว
เฮ้ยโอ้เจ็บโอ้โอเคเลยนะ
จาน โอ้โห7 จาน
ฮะ
ตอนนี้คือเรื่อยๆจริงๆ
ครับ
แต่เราจะไม่รู้ผลเลย
ครับ
จะตัดสินว่าเขาชนะหรือแพ้ไม่ได้ถ้าเราไม่นับคนต่อไป
จัดไปครับ
2เรามานับกัน
มาครับโอเค
มา
รุ่นใหญ่ของเรากับการเป็นมัคคุเทศก์33 ปีของเขาเรื่องกงเรื่องกินอะไรนี่เขารู้กันหมดนะ
ใช่
ฮะ
ความเป็นไกด์นี่เราไม่ห่วงถึงความเก่งของเขาแล้วแหละ
ครับ ใช่แล้วครับผม
แต่เราเป็นห่วงเรื่องกินของเขา
เป็นไงบ้าง
ว่าวันนี้เขาจะทำได้เท่าไหร่แต่เรามาถามว่าความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ครับผม
สนุกดีใจครับ เคยชมแต่รายการนี้
โอ
ไม่นึกว่าตัวเองจะได้มาออกรายการนี้
้
สุดยอด
ครับ
โหดีใจนะแล้วถามถึงอุปสรรคนิดนึงครับพี่โจทย์เซอร์ไพรส์ไหนที่เป็นอุปสรรคสำหรับพี่ครับ
สุดยอด
ตีกอล์ฟครับ
ต้องฝึกซ้อมไว้นะ
มาแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
มัคคุเทศก์พูดเหมือนกันหมดเลย
ต้องซ้อมไว้นะพี่พีเพราะวันนี้ลูกค้ามาอยากตีกอล์ฟกับเรา
บางทีจัดทริปไปพาผมไปตีกอล์ฟหน่อย
ครับ
นะพี่นะ
ครับ
อ่ะเป็นอุปสรรคสำหรับเขา
ได้
ครับ
มาเรามาลุ้นกัน
มาครับผมและผลงานของพี่โบลิ่งนะครับ
พี่โบลิ่งนะ
ผมว่าผมไม่แพ้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนในวันนี้นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เบา
ผมก็คิดว่าน่าจะกินได้ประมาณ 25 ชาม อย่าคิดว่าคนที่มีอายุแล้วจะอ่อนด้อยในเรื่องการกินนะครับ คุณอาจจะตามเขาไม่ทันก็ได้
มาโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
พี่เขาตั้งใจไว้ครับผม
เป็นไง ดูซึ้งน้ำตาจะไหล
ครับครับ
ไม่เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดค้างพี่โบลิ่งบอกว่าก็อย่างน้อยก็ทำได้ตามเป้า
ฮะ
ครับ
สุดยอดนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
กับไกด์33 ปีแต่ได้10 จานก็ไม่ธรรมดา
สุดยอดครับแต่เหลืออีกหนึ่งท่านนะพี่นะ
พี่จะ ลุ้นและเป็นแชมป์ไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าพี่ไม่ถามพี่โยคนสุดท้าย เดี๋ยวเราไปถามเราไปดูของพี่โยกันเดี๋ยวเราไปดูพี่โยเราก็ลิ้นพันเลยมาพี่โยมา
โอเค มาพี่โยมา
หวงด้วยไม่อยากให้เปิด
ห่วง
นี่
มาพี่โย
ห่วงห่วงห่วง
พี่โยมาตรง
มาพี่
ห่วงครับ
กลางมา หน้าที่เปิดเป็นของผมแต่ว่าหน้าที่ที่พี่โยต้องบอกความรู้สึกวันนี้มาแข่งขันเป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสนุกครับฮะ
ดีใจนะ
นี่เขาห่วงจริงๆเนี่ยปล่อยแล้วมือตีมือแตก
ใช่ เอาปล่อย เลยครับ
อ๋อไม่เขาจะพูดอะไรป่ะเขาก็กูกินนะจะมายุ่งอะไรล่ะอยากจะลุ้น
ครับผม
เออ
คุณเล่นความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
ครับ สนุกครับอิ่มครับอร่อยครับ นะ
สามคำแทนความรู้สึกทั้งหมดครับผมเราก็ดีใจ
ครับผม
นะผมถามเหมือนกันแต่ไม่อยากถามคงจะตอบคล้ายๆกัน
ฮะ ครับ
อุปสรรคอะไรครับผมที่พี่รู้สึกว่า เป็นอุปสรรคเลื่อนวันนี้
เกมกอล์ฟครับ
และก็บอกแล้วครับผมได้ข้อสรุปวันนี้ทั้งหมดแล้วการตีกอล์ฟมัคคุเทศก์ไม่ชอบ
นี่เขาเตะกูสุดท้ายแล้วพี่โยอ่ะ นะฮะ
จริง
มันติดครับ
อ๋อ
ติดพุงเนี่ยครับ
หมายถึงติดการตีกอล์ฟ
เฉียบเลย
โอ้
โอ้ย
เฉียบครับผม
แต่ต้องซ้อมไว้นะพี่เดี๋ยวลูกค้ามาต่างชาติเนี่ยจะได้อำนวยความสะดวกให้เขา
ได้ครับไม่มีปัญหา
นะ
แต่ตะกี้พี่โบลิ่งเขา10พี่โย
ครับผม10อะฮะ
ครับ 9โอ
20 ครับ
เฮ้
้ถ้าพี่9ฮาเลยนะ
ย
คนดูที่บ้านนี้นั่งเก้าอี้อยู่ขำตกเก้าอี้เลยเชื่อผม
มีหลายโยกอ่ะจริงๆ
พี่คิดว่าได้เท่าไหร่พี่
11ครับเอามากกว่าเขาหนึ่ง
โอเค
โอ
มากกว่าเขาหนึ่ง้
แค่เอาแค่เป็นแชมป์พอ
ลองดู
เรามาลุ้นกันครับผม
ว่าจะได้หรือไม่ มาครับและของพี่โยนะครับผลงานของพี่โยนะฮะไกด์ที่นำทัวร์นะครับระดับเอเชียนะครับภูมิภาคแปซิฟิกนะฮะ
ครับ สบายสบายฮะหมูหมูฮะวันนี้สัก10พอก่อนครับนะฝากบอกไกด์อีก2คนนะครับให้ระวังตัวให้ดีนะครับผมจะกินแซงหน้าทั้ง2คนเลยครับ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
นี่สูสี
เป็นไง
1 2 3 4 5 6 7
8 20
20ครับพอดี
แหมเราก็ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยอ่ะ
โอ้ย
8 จาน
8 จาน
เพราะฉะนั้นนะ2
นะฮะ
เราได้แชมป์แล้ว โอ้โหเราไปหาแชมป์
ยืนซิดอาซิดอาอยู่ตรงนี้นะครับและได้แชมป์ประจำสัปดาห์นี้แล้วครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและเราได้แชมป์ในสัปดาห์นี้แล้วครับกับนักกินยำวุ้นเส้นทะเลกระเพาะเหล็กประจำยุทธภูมิร้านมุมอร่อยนั่นคือพี่โบลิ่งนั่นเอ
ครับ
นี่
งยินดีด้วยครับ
มาครับผมพี่บลิงมา
มา
ผมมอบเหรียญให้พี่
พี่พี
เย้ขอบคุณ
มาพี่มอบให้
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ
เลย
ครับพี่โทษนะครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่นี่
เหรียญ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับ
สุดยอดนะฮะ
เย้
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณโบลิ่งไกด์สายกินเจ้าของฉายานักกินรอบโลกแชมป์นักกินยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรกระเพาะเหล็กของเราในวันนี้ด้วยนะครับโดยสถิติที่คุณโบลิ่งทำไปได้ในวันนี้ก็คือสามารถทานยำวุ้นเส้นทะเลรวมมิตรที่ร้านมุมอร่อยไปได้ทั้งหมด10 จานในเวลา1 ชั่วโมงก็เรียกได้ว่ากินเก่งเกินอายุจริงๆและก็อย่างที่บอกไปครับในตอนต้นว่าแชมป์ในยุทธภูมิของเราในวันนี้ทางรายการได้มีรางวัลพิเศษมามอบให้อีกด้วยนั่นก็คือบัตรกำนัลที่สามารถพาเพื่อนๆไปกินฟรียกแก๊งได้ที่ร้านนางนวลซีฟู้ดและเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีรางวัลสุดพิเศษจาก Grab Food มามอบให้คุณโบลิ่งอีกด้วยนะครับและก็ไม่น้อยหน้าครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเตรียมพบกับแคมเปญ Grab Food แจกโค้ดลับทุกออเดอร์เด้งที่ 1 รับ Lucky Rewards ตั้งแต่ 5 บาทถึง 100 บาทในทุกๆคำสั่งซื้อเด้งที่ 2 ใส่รหัส GU Bonus รับส่วนลดสูงสุด 40 บาทตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 30 ตุลาคมนี้และคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ตอนนี้ใครที่มั่นใจว่าตัวเองกินจุกินดุกินเก่งที่สุดในแก๊งเพื่อนก็สามารถสมัครเข้ามาแข่งขันในรายการของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ทาง Facebook ของรายการเราสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับพบกับ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กได้ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สัปดาห์หน้า The Eater ไปเยือนยุทธภูมิของเจี๊ยบเชิญยิ้มที่ร้านเตี๋ยวเต็มตีนกับการแข่งขันของ3ติวเตอร์สายกินดุ
พอเห็นคู่แข่งแล้วก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้กลัวอะไรอะค่ะ
มาแข่งกินอ่ะไม่สู้หนูหรอกกลับไปก่อนดีกว่า
น่าจะชนะแน่นอนครับผมประมาณ 8-9 จานหรืออาจจะ10 จานเลยครับ